ออกมาเรียบร้อยครับพี่ๆจากพัสดุ2กล่องนะครับจาก J&T นะครับ1กล่องแล้วก็ไปรษณีย์ไทย1กล่องนะครับพัสดุที่ได้มาทั้งหมดก็ ที่วางเรียงอยู่ด้านหน้านะครับกล่องแรกมี12องค์นะครับกล่องที่2มีแค่2องค์นะครับแต่ว่าทุกองค์เนี่ยฮะ เด็ดๆทั้งนั้นครับอ่ะ เอากล่อง ที่2ก่อนเลยนะองค์นี้จี๊ดจ๊าดนะครับนะจี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วครับถือเป็นที่สุดนะครับถือเป็นที่สุดของพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะครับ นะวัดไร่แตงทองนะ นี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับ เนื้อทองแดงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ เนื้อทองแดงผิวหิ่งๆเลยครับนะผิวเก็บดีมากครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยครับ ต่อโค้ดคมๆลึกๆครับรุ่นปลดหนี้ครับ นะเนื้อทองแดงผิวหิ่งครับ นะหลวงปู่หลิวจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2535 ครับช่วงปลายเดือนธันวานะครับ2535ครับฟังไม่ผิดครับนะช่วงปลายเดือนธันวานะครับ พอหลังจากนั้นนะครับท่านก็เปิดให้เช่าบูชาใช่ไหมส่วนใหญ่คนไปนะฮะสักการะบูชาและก็ไปกราบนะทำบุญนะครับ ทำบุญแล้วก็ เช่าบูชากันส่วนใหญ่ในปี36ครับ2536คนก็เรียกกันติดปากว่าพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้รุ่นแรกปี36ครับแต่จริงๆไม่ได้สร้างปี36นะครับจริงๆแล้วสร้างปีพ.ศ. 2535ครับรุ่นปลดหนี้ถือว่าเป็นที่สุดครับองค์นี้นะครับนี่เนี่ยมีตัว F จิกไปที่ร่องหางด้านหลังนะครับ ชัดเจนครับผิวเดิมๆครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับ นะองค์ที่ได้มาล่าสุดนะครับปล่อยคลิปไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะอันนั้นไม่ทันได้เลี่ยมครับนะไม่ทันได้เลี่ยมพอองค์นี้มาแค่นั้นแหละโอ้โห นะครับ คนขอแบ่งแบบไม่เลี่ยมไปก่อนแล้วก็เลยต้อง นะครับไม่ทันได้เลี่ยมให้ดูครับองค์นี้มาใหม่ครับพร้อมเลี่ยมทองครับดูจมูกครับ นะสุดๆครับจมูกดูครับผิวเดิมๆครับ นะนิ้วครบๆนะครับต่อโค้ดคมๆลึกๆรุ่นปลดหนี้ปี36ครับ นะพญาเต่าเรือนนะครับพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของหลวงปู่หลิวนะครับนะฮะรุ่นปลดหนี้ปี35ครับเขาจะเรียกว่ารุ่นปลดหนี้ปี36นะส่วนใหญ่ลงหนังสือไว้ว่าอย่างนั้นครับแต่จริงๆแล้วสร้างปี35นะอีกองค์ครับ นะฮะ องค์นี้สร้างนะครับสร้างฉลองอายุครบนะครับ88 ปีของหลวงปู่หลิวหรือที่เรียกกันในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่หลิวหรือที่เรียกกันทั่วไปเลยนะสากลเลยเรียกว่าพญาเต่าเรือนรุ่นรวยเลยรวยเนื้อทองคำครับ <laughs> ไม่ใช่ครับองค์นี้นะครับโอ้อลามมาก ดูจมูกครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับอย่างนี้เขาเรียกนิ้วครบสวยนะครับ นะต่อโค้ด2โค้ดครับ นะฮะเป็นเนื้อสตังจากพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อสตังครับดูครับอลามสวยมาก นะห่วงเดิมก็อยู่ครับ นะพญาเต่าเรือนเนื้อสตังครับ นี่ครับรุ่น รวยรวยรวยครับนะสร้างแจกกรรมการครับเนื้อสตังค์นะครับในปีพ.ศ. 2536 ครับนะสวยสมบูรณ์ครับพี่จ๋าสวยสมบูรณ์ครับ กิ๊บกิ๊บเลยจ้ะนะฮะกิ๊บกิ๊บเลยครับ นะฮะผมปล่อยไปสูงสุดแบบไม่ได้เลี่ยมทองนะครับ 32,000 ถึง 34,000 ครับเนื้อสตังค์นะองค์นี้จี๊ดจ๊าดมากครับนะนานๆทีจะเจอสักองค์ครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งห่อก็คือรุ่นนี้เลยครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภนะครับปี 2540 และรุ่นเสาห้าอธิการบดีเมตตามหาลาภปี 2540 ครับแล้วก็จัดสร้างพร้อมกันกับรุ่นปลดหนี้นะครับปี 2540 ครับเป็น 3 รุ่นที่ปลุกเสกในพิธีเดียวกันปีเดียวกันนะครับนะชื่อนำหน้าในโปสเตอร์การ์ดของ 3 รุ่นนี้นะครับหลวงปู่หลิวจะใช้คำว่า พญาเต่าเรือนมหาเศรษฐี รุ่น พิเศษเมตตามหาลาภ และก็พญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีรุ่นปลดหนี้ปี 40 และก็พญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีรุ่นเสาห้าอธิการบดีเมตตามหาลาภปี 40 ครับนี่แหละครับในโปสเตอร์การ์ดรุ่นนี้ที่หลวงปู่หลิวลงไว้ครับเพราะท่านเน้นหลักเลยครับนะบูชารุ่นนี้ครับนะครับ นะรุ่นเสารุ่นนี้คือรุ่นเสาห้านะครับนี่ครับเสาห้าอธิการบดีเมตตามหาลาภนะได้แต่ความเมตตามหานิยมโชคนะโชคลาภนะครับค้าขายดีเป็นเลิศครับนะสวยๆครับนะครับ ลงยาสวยๆเลยครับกระไหลทองลงยานะครับสี แดง สีขาวสีน้ำเงินครับนะหลวงปู่หลิวสร้างปี 2540 ครับนี่ครับต่อโค้ด2โค้ดนะครับเหนือหัวเข่าซ้ายและเหนือหัวเข่าขวาครับนี่ครับกระไหลทองงามๆครับรุ่นนี้สวยๆแบบนี้ผมปล่อยไป 4,000 ถึง 5,500 ครับ ใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งนะครับทุกองค์ครับองค์ละ 3,500 บาทเท่านั้นครับรีบทักครับทักก่อนให้เลือกก่อนนะจ๊ะนะฮะองค์ละ 3,500 บาทครับนี่ครับกิ๊บกิ๊บเลยครับกิ๊บกิ๊บเลยครับ นะฮะ สวยๆเดิมๆครับนะครับกิ๊บกิ๊บเลยครับ นะฮะองค์นี้รุ่นพิเศษครับองค์นี้รุ่นพิเศษจะต่อโค้ดไม่ใช่องค์นี้รุ่นเดียวกันครับรุ่นเสาห้าครับเสาห้านะครับอธิการบดีเมตตามหาลาภปี 2540 ครับ กิ๊บกิ๊บครับกิ๊บกิ๊บทุกองค์ครับสวยสมบูรณ์ทุกองค์ครับกระไหลทองเดิมๆเต็มๆครับ นี่ครับ สวยมากนะครับพี่ๆจ๋ารีบทักรีบทายนะจ๊ะ นะครับ ดูครับสวยมากครับนะ พระเครื่องทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับ นะองค์นี้รุ่นพิเศษครับรุ่นพิเศษครับนี่ครับต่อโค้ดคมๆลึกๆด้านบนครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปี 2540 ครับ สวยๆครับ นะ สวยๆครับผมปล่อยสูงสุด 4,000 ถึง 5,000 ครับ 5,500 ก็เคยปล่อยนะครับที่มีกล่องก็ 5,500 ก็เคยปล่อยแต่ใครพบเจอคลิปนี้แบ่งเลยครับองค์ละ 3,500 บาทเท่านั้นครับรีบทักทายนะจ๊ะ นะครับสวยๆครับนะฮะ นะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ <laughs> รุ่นนี้ได้รับความนิยมมากครับฮือฮาครับฮือฮามากครับมีการประมูลกันไปสูงสุดนะครับ 6,700 บาทครับ 6,700 6,500 นะครับ 6,300 ครับ 7,000 ก็มีครับนะฮะ สวยมากครับพี่ๆนะฮะใครพบเจอคลิปนี้นะครับรีบทักทายนะครับนะเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกับรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับ 0924191588 ครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับอย่าลืมกดติดตามนะครับใต้ช่อง YouTube นะครับพี่ๆเลื่อนช่องที่ดูผมไปนะครับ พญาเต่าหลวงปู่หลิวเปิดให้เช่าเลื่อนขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับดูนะจะมีคำว่าติดตามสีแดงๆพี่ๆจิ้มไปเลยครับ1ทีนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดไว้นะพี่ๆจะไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวที่ผมเปิดให้จะไลฟ์ให้ชมทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ นะฮะสวัสดีครับ